ผมแล้วก็ เอาเลยเอาเลยครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนักตกปลากันทุกท่านนะครับผมสวัสดียามเช้าๆนะครับมีฝนโปรยปลายนะครับตอนนี้นะครับผม มีฝนโปรยลงมาตลอดเวลาเลยนะครับผมก็จุ๊กกรู Channel นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับผมพี่ๆน้าๆนะครับผมนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาตกปลาหน้าดินนะครับผม ก็ ใช้เบ็ด ทั้งหมดเจ็ดหลังนะครับผม เป็นคันเจ็ดฟุตห้าคันนะครับแล้วก็หกฟุตอีกสองคันนะครับผม สภาพหมายนะครับก็เป็นหมายนะครับ แม่น้ำนะครับผมนี่ ใต้สะพานนะครับผม อยู่ใต้สะพานนะครับ ก็ อี พี ที่แล้วนะครับผม อี พี ที่แล้วเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงเสานั้นนะครับผมเนี่ย ก็ได้ปลานะครับปลาสร้อยปลากระมังไปนะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ อี พี นั้นนะครับผม มีแต่ปลาเล็กนะครับผม ปลาใหญ่ยังไม่เข้ามากินนะครับนะนะ ก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม ฤดูฝนแบบเต็มตัวแล้วนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับผมพวกปลาใหญ่ๆนะครับปลาตะกูกของเราก็หายเลยนะครับผมหมายลึกลับเราไปอ่อยไว้นะครับก็เข้าลำบากนะครับเข้ายากนะครับผมเละทางเละนะครับผมเพราะว่าลึกมากนะครับ หมายลึกลับเรานะครับผมบรรยากาศตอนนี้นะครับผม ไม่มีแดดนะครับผม มีแต่ฝนนะครับมีแต่ฝนโปรยนะครับผมดูนะครับผม นะครับผม เอาแล้วครับนะนะ ก็กำลัง เปิดคลิปนะครับก็มีปลาเข้านะครับเอาแล้วครับผม มาแล้วครับผม นี่ กำมังครับผม กินตะกร้อจิ๋วนะครับผมนี่ กำมังครับ มาเร็วนะครับปลาหมานะครับผม ก็นะครับนะนะถ้า นานาท่านใดนะครับเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ เรานะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดกันนะครับนะนะ ว่าวันนี้นะครับเราจะได้ กี่แต้มนะครับได้กี่ตัวนะครับกลับบ้านนะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้นะครับเป็นเหยื่อไผ่เขียวเหมือนเดิมนะครับนะนะ โอเคครับไปลุ้นกันเลยครับผม จุ๊กกรู ชาแนล โอเคครับนะนะก็ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน เหยื่อชุดใหม่ลงไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับนะว่าจะมีตัวมาเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็ได้กำมังมาหนึ่งตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปนะครับจนถึงเย็นนะครับผมว่าวันนี้เราจะได้กี่แต้มนะครับ ไปลุ้นกันเลยนะครับผมนะครับผมนี่ก็มีนานานะครับมาตกชิงหลิวนะครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวสายๆมานะครับก็ น่าจะมีมา เยอะเลยนะครับนะนะ ก็ สายๆนี่น่าจะนั่งเต็มฝั่งเลยนะครับผม ริมฝั่งนี้ก็จะมี นานานะครับมาตกชิงหลิวเต็มเลยนะครับ โอเคครับลุ้นกันไปครับนะนะ มาแล้วนะครับปลาสร้อยนะครับผม เกาะหลังมานะครับตัวนี้ สองตัวติดเลยนะครับนะนะ ปลาสร้อยครับผม นะครับ นาแกตกชิงหลิวนะครับแกก็หมานปรากฏแล้วนะครับผมนี่ ปรากฏกินเฉยเลยนะครับ มันหมานครับผม ครับ นี่ก็มีวัวนะครับวัวป่านะครับมากวนนะครับผม นี่ครับผม มีวัวป่านะครับไปกวนนาตกชิงหลิวนะครับผมนะ สงสัย วัวแกอยากตกด้วยนะครับผม อยากไปตกชิงหลิวด้วยนะครับดูนะครับ นี่ครับผม วัวป่านะครับนี่ อันนี้คือวัวป่านะครับผม ดูครับวุ่นวายเลยครับผม นาแก ปวดหัวเลยครับผมวุ่นวายนะครับวัวป่ามานะครับผม <laughs> ตัวนั้นไปกวนนะครับผม ไม่กลัวคนเลยนะครับตัวนั้นนะ นี่มันก็มาทางผมแล้วทีนี้ ปลาสร้อยนะครับผม ก็ไซส์ก็โอเคเลยนะครับผมอ้วนๆเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้กินอยู่สองคันนะครับผมคันเล็กนะครับผม ก็เบ็ด คันใหญ่นะครับไม่กินเลยนะครับผมไม่ทำงานเลยนะครับวันนี้ โอเคครับนะนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปต่อนะครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ ปลาโจกครับ มาแล้วครับนะนะตะโกกนะครับผม วันนี้กะว่าจะมาตกปลาเล็กนะครับผม ตะโกกเข้าเฉยเลยนะครับผม โดนตะขอเล็กนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะประมาณโลกว่าๆนะครับ โลสี่โลห้านะครับผม ก็ นะครับมีน้านะครับผมแกตกชิงเลียวนะครับแกมาตักให้นะครับผม ต้องขอบคุณแกมากๆเลยนะครับผม ครับผมตะโกครับไซส์สวยครับผม ยอดเลยครับผม โอเคครับนะนะลุ้นกันต่อไปครับผม ก็ตะโกกมาแล้วนะครับผมไซส์งามๆนะครับผม ก็กะจะมาเล่นปลาเล็กนะครับผมปลาใหญ่เข้าเฉยเลยนะครับผม ก็ไม่ได้ไม่คิดเลยครับผมไม่ได้หวังว่าจะได้ปลาใหญ่เลยนะครับผม มาแล้วครับ ลุ้นกันต่อไปครับนะนะ มาแล้วครับผม ปลาสร้อยครับ โอเคครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงห้าสิบแล้วนะครับผม ก็ถือว่าได้ปลามาพอสมควรแล้วนะครับผมสองคันนะครับผมคันเล็กสองคันนะครับผม ก็รู้สึกว่าปลาจะเข้าฝั่งนู้นนะครับนะนะ เพราะว่าสองคันเล็กๆนี้ตีไปทางนู้นนะครับ ก็เลย ลอง เอาคันใหญ่นะครับตีไปทางนู้นด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัว มาเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม โอเคนะครับผม ก็มาแล้วนะครับผมลูกพี่ใหญ่ของเรานะครับ นาแบงค์นะครับผม ก็ นะครับผมนี่ จะเอาอะไรมาไม่รู้นะครับเต็มเลยนะครับผมนะ <laughs> ฝูงปลาสร้อยเล่นงาน
ฮะ
ฝูงหัวแข็งเล่นงาน
ไปละ มาถึงก็หมานเลยครับ โอ้
มาเรื่อยๆครับผม ปลาสร้อยนะครับนี่เกาะเกาะข้างมาเลยนะครับผมนี่
สวัสดีครับนะมาแล้วครับผม วันนี้ก็ มาช่วงสายๆนะครับ
โอเคครับนะนะ ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับผม ไก่ย่างนะครับ ก็เนี่ยครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรตกท้องเลยนะครับผม มากินข้าวกันก่อนครับผม โอเคครับนะนะ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับผมนี่ เมฆดำมาเลยนะครับ ครับผม นะครับเอาแล้วครับผมน้าแบงค์วัดครับ ปากขาดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ มาแล้วครับนั่นนะ เป็นปลาสร้อยนะครับผมปลาสร้อยนะ ไซส์นี้ ยี่สิบตัวโลครับผม
<laughs> เออ
โอเคครับ
วันนี้เหมาเลยนะครับปลาสร้อยนะครับผม ก็หมายตรงนี้นะครับผม ปลาค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับเพราะว่า จะอยู่อยู่ใกล้สะพานนะครับ มีรถวิ่งนะครับผม ก็มีรถวิ่งนะครับแล้วก็พวกรถแกบอย่างนี้นะครับผมวิ่งมานะครับก็แกบมันก็จะ โรยลงอันนี้นะครับผมหล่นลงมาเนี่ย ลงมาในน้ำนะครับก็เท่ากับเป็นการแบบอ่อยอ่อยไปด้วยเลยนะครับผมอ่อยแบบอ่อยตลอดเลยนะครับผม เนี่ยเวลารถวิ่งผ่านนะครับก็มีแกบ มีแกบนะครับก็ หล่นลงมาตลอดเลยนะครับผม รถวิ่งก็แกบลงลงลงเรื่อยๆนะครับ ปลาพวกนี้ก็อาจจะมากินนะครับแกบนะครับพวกลำนะครับผมที่หล่นมาจากสะพานนะครับผม ก็ทำให้มีปลานะครับ ให้เราได้ตกกันนะครับผม โอเคครับนะนะก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับผม ก็วันนี้ถือว่า โอเคแล้วครับผม รอแต่ฝนตกนะครับก็อาจจะเก็บของนะครับผม ไปลุ้นกันครับผม
มาไปมา นี่ครับปลานี้นะหายากเลยนะครับนั่นนะ เป็นปลาไม้นะครับผม ได้มาแล้วครับผม สวยๆครับผม เดี๋ยวเอาไปทำเป็นไม้จิ้มฟันนะครับผม
โอเคครับผมก็ ตกบ่ายมานะครับก็เริ่มเงียบนะครับผม อันนี้บ่ายสองแล้วนะครับผม ก็น่าจะกินอีกทีก็นั่นแหละครับสี่โมงเย็นนะครับผมช่วงเย็นๆนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปครับแล้วนะ ถ้าเหยื่อถึงสี่โมงเย็นเราก็อยู่ถึงสี่โมงเย็นนะครับผม ถ้าหมดหมดก่อนแล้วก็กลับก่อนครับผม ไปลุ้นกันครับผม
โอ้เอาแล้วครับนั่นนะเอาแล้วครับนั่นนะ อยู่ไหมครับนะ โอ้ ตรงนี้อ้วนๆเลยครับผม
โอเคครับ หลังจากที่เงียบมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ มาแล้วครับผมปลาสร้อยนะครับ หรือปลาหัวแข็งนะครับ
คันใหญ่ไม่กินเลยนะครับผม แต่คันเล็กเนี่ยครับกินดีเลยนะครับผม เนื่องจากนะครับ ทางไกลเนี่ยครับ ไม่ค่อยมีปลาเลยนะครับผม มีปลาแต่ก็ไม่กินนะ ก็ได้ปลาไม้มาตัวหนึ่งนะ นี่ครับปลาไม้นะ สวยๆเดี๋ยวจะไปทำไม้จิ้มฟันนะครับผม
ก็นะครับ แนะนำนะครับผมนาๆที่จะมาตกปลาหน้าดินนะครับ หมายนี้นะครับผมก็แนะนำให้เอาตะกร้อจิ๋วนะครับ หรือเบ็ดเบอร์เล็กๆเนาะนะแบงค์เนาะ
เป็นเบอร์เล็กๆ
ครับเอามาด้วยนะครับผมแล้วก็
เอาเลยเอาเลยครับ
กำลังคุยกับนาๆก็กินเลยนะครับผม
ตัวใหญ่อยู่นะนี่ ทำไปเล่นไป วู้ มาแล้วครับผมโยนไปเมื่อกี้เลยครับนั่นฮะดู โอ้
อ้วนปักเลยเนาะ
อ้วนๆเลยครับนี่ปลาสร้อยนี่ครับ
แถมปลาบัวด้วยนะครับผม
นี่ นี่ครับโยนไปประมาณ โอ้ย โอ้โหโยนไปแป๊บเดียวนะครับนะดู
นี่ตะกร้อที่เราใช้นะครับ เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ เบ็ด
เฮ้ยตีแล้วตีแล้วเฮ้ยดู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 
อะไร
โอ้
ปลาขาดแล้วท่าน
โอ้ยมาอีกแล้วครับนั่นนะโอ้ รัวๆครับ คุยกับกล้องไม่ได้เลยนะครับวันนี้ เป็นปลาสร้อยนะครับนั่นนะ
นี่ผลงานครับผม
โอ้
วันนี้รวยนะครับรวยปลาสร้อยนะครับ รวยมากครับผมปลาสร้อย
อุ้ยอีกแล้วอุ้ยอุ้ย อะไรโอ้ย โอ้ โอเคครับนะนะ เมื่อกี้ ปลาค่อนข้างลื่นนะครับผม
โอเคครับผมก็กำลังคุยกันนะนะก็ปลาเข้าเฉยเลยนะครับผม พอนั่งอยู่เฉยๆนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ พอมาคุยมาพูดกับกล้องนะก็ ปลาเข้านะครับผม ก็นะครับผมกำลังจะแนะนำนะครับเนี่ย นี่ครับตะกร้อจิ๋วนะครับผมนี่ นี่ครับในเบ็ด ลูกเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเล็ก ๆ เลยนะครับผม ลูกเบ็ดเล็กๆสีทองนะครับ ก็นานาท่านใดที่จะมาเล่น ตรงนี้นะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ ตกได้เลยนะครับผม ก็มา มา ปุ๊บก็ลงตรงไหนก็ได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ใช้เบ็ดเบอร์เล็กๆนะครับ ก็ตกปลาเล็กๆไปด้วยนะครับผม แล้วหรือว่าจะเล่นปลาใหญ่ๆก็ใช้เบ็ดใหญ่ๆด้วยก็ได้นะครับผม โอเคครับ
ครับนะนะ ถ้าเราไม่คุยกันเมื่อกี้นะก็ ปลาก็ไม่เข้านะครับผม ก็ถือว่าหมายนี่สุดยอดเลยนะครับผม ไม่ต้องอ่อยนะครับผมเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับ มาลงเป็นสิบยี่สิบวันนะครับ ไม่เข้าเลยครับผม <laughs> ลงไปก็ไม่เข้านะครับ อันนี้มาตกมาตกช่วงหลังฝนตกนะครับนะนะ ตอนนี้เหยื่อก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะนะ
ก็ตั้งแต่เช้านะครับผม
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนาะ
ก็ เพราะว่าปลาเล็กเยอะนะครับ ก็ เนาะกินเหยื่อเนาะเหยื่อก็หมดไปนะครับผม ก็เปลี่ยนตลอดนะครับผมเปลี่ยนบ่อยมากนะครับก็หมดเลยนะครับ ยังไม่ถึงเย็นเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลุ้นกันไปนะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผม
ช่วงสุดท้ายแล้วครับผม
ก็ถือว่าได้ปลานะครับ พอสมควรแล้วเนาะวันนี้
ครับ
ถือว่าโอเคแล้วครับรวยแล้วครับปลาสร้อย โอเคครับนะนะ เดี๋ยวเรามาเก็บของกันนะครับผม เหยื่อเราก็หมดแล้วนะครับผม ก็ไม่มีเหยื่อชุดใหม่นะครับผม ดีครับผมเดี๋ยวเราก็เก็บของกันนะครับผม
เออเก็บเริ่มเก็บของกันเลยครับนะนะ
ครับผมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเนาะ
โอเคครับนะนะตอนนี้ก็สิ้นสุดการตกปลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับผม น้านิวกับน้าแบงค์นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มาสายนะครับ ก็พอได้วัดปลานี้นะครับผม พวกปลาสร้อยปลาอะไรนะครับ แต่น้านิวนี่ ตัวนี้นี่ได้ตอนกี่โมงครับ
ก็ตัวนี้เข้าประมาณสัก
มาไม่ทัน
เก้าโมงนะครับเก้าโมงสิบโมงครับตัวนี้นะครับผม
ตะโกงนะครับผม
ตะโกกนะครับไซส์โลกว่าเลยนะครับผม น่าจะเท่าตัวเท่าวัน ที่ไปตกอยู่ที่หาดคูเดือเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเท่ากันเลยนะครับผมประมาณโลห้าโลหกนะครับ ก็ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะนะ
เป็นที่พอใจเนาะ
ก็ ครับผมก็ได้ปลาสร้อยนะครับ มาเยอะเลยนะครับผม มาหลายตัวเลยนะครับถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้
ลงตัวเลยครับผม
ลงตัวก็มาแต่เช้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเพิ่งบ่ายสามเองนะครับนะนะ ก็ถ้าอยู่ถึงเย็นนะครับ น่าจะได้เยอะกว่านี้อยู่นะครับผม
ครับ
ก็เนื่องจากนะครับเหยื่อเราหมดก่อนนะครับนะนะแบงค์เนาะ
เมื่อกี้ก็มีแบบเงียบๆไปนานอยู่เนาะ
ครับผม
ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีอยู่ก็ไม่กินนะครับเลยได้เก็บนะครับผม
ครับ ก็นี่นะครับช่วงเย็นนะครับก็ก็เข้าอีกนะครับผมช่วงเย็นนี่เข้าดีมากเลยครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ช่วงเช้าก็เข้าเข้าดีนะครับ เข้าโอ้วัดแทบไม่ทันเลยครับนะนะ กินเอากินเอาเลยนะครับผมรัวๆเลยนะครับ ก็
ผลงานวันนี้ก็โอเคเลยนะนิว
สุดยอดครับแต่ รวยครับรวยปลาสร้อยนะครับวันนี้
โอเคครับนะนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆนะนะนะครับกดไลค์ให้พวกเรานะครับผมแล้วก็กดแชร์นะครับผมแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe นะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเค
และเนาะและอย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่นะครับ เพจนะครับ Facebook นะครับผมจุ๊กกู้นะครับผมพิมพ์เข้าไปนะครับหรือว่ากดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ
ใต้ใต้คลิปนี้เนาะก็จะมี
ครับได้
ลิงก์สำหรับไปยังเพจพวกเรานะครับผม
ก็ผลงานเนาะเราก็จะไปโพสต์รูปโพสต์อะไรนะครับอยู่ที่เพจนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกันที่บ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเทออกดูที่บ้านนะครับผมไป
โอเคครับเดี๋ยวไปบ้านเลยครับผมโอเคครับแล้วนะก็นี่ก็จะเป็นผลงานปลารวมนะครับผม ก็จะตกเมื่อวานกับวันนี้นะครับผม นี่ครับ โอ้ ฝูงปลาสร้อยเลยนะครับผมเป็นฝูง ที่อยู่ใน แม่น้ำนะครับผม มาเต็มเลยนะครับผม นี่ครับผลงานนะครับนั่นนะ ตะกร้อจิ๋วก็มีส่วนนะครับหมากเบ็ดน้อยก็มีส่วนนะครับที่ได้ปลาพวกนี้นะครับนั่นนะ ก็ได้ปลาน้อยมายี่สิบแปดตัวนะครับก็มี ตะโกกหลุดมาตัวหนึ่งนะครับผมไซส์ใหญ่ๆนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ